ถ้าเราเอา U เท่ากับ U มาใช้แล้วก็บอกว่าคุณอีความกลัวกังวลน่ะไอความตะกิดกระขวงใจของคุณน่ะเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์นะเป็นศูนย์จริงๆนะวันนี้พอ U เท่ากับ U อ่ะมันมาอธิบายไงคะว่ามันเป็นศูนย์อย่างแท้จริงงานวิจัยบอก1 2 3 4 5อย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้คนรู้สึกว่ามันมาไกลละคุณไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องของการอยู่ร่วมกันการใช้ชีวิตร่วมกับผู้ติดเชื้อการทำงานร่วมกันอีกต่อไปละจริงๆคุณไม่ควรจะกังวลมาตั้งนานแล้วเพราะว่า HIV มันไม่ได้ติดจากแบบนี้
ผมคิดว่า U เท่ากับ U คือทางเลือกนะครับขององค์ความรู้ปัจจุบันที่สร้างมาเรื่อยๆ และเป็นองค์ความรู้ที่น่าสนใจนะครับเพราะมันเปิด range เปิดช่วงของทางเลือกที่กว้างมากขึ้น แล้วมันสะท้อนภาพในสังคม ด้านหนึ่งมันช่วยทำให้ ผู้ที่มี HIV เนี่ยลดความกลัวกังวลใจของตัวเองว่าเขาอาจจะส่งผ่านเชื้อไปให้คนที่เขารัก
มัน เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันใหม่ว่า U equal U ก็เป็นหนึ่ง ใน ทางเลือกของการป้องกัน คนที่ติดเชื้อ HIV เขาจะได้รู้ว่าอ๋อฉันไม่ใช้ถุงยางก็เป็นเพราะว่าฉันอาจจะมีฉันเลือกแบบนี้เพราะฉันมีเหตุผลของฉันแบบนี้เขามีสิทธิ์เลือกแต่ต้องไม่มีใครมาบอกฉันว่าเลือกแบบนั้นถูกเลือกแบบนี้ผิด มันจะต้องส่งเสริมเรื่องทางเลือกและทางเลือกนั้น เป็นทางเลือกที่เขาทำได้เองไม่ใช่คนบอกว่าให้ต้องทำ
U เท่ากับ U จะไปมีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากขึ้นได้ยังไงคะในเมื่อคุณกำลังไปมีเซ็กกับคนที่เขากดไวรัสได้สำเร็จไม่ได้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากขึ้นหรอกค่ะมันยิ่งจะเป็นโอกาสที่เขารู้สึกได้ด้วยตัวเองสักทีว่าเขาอะ เท่าคนอื่นไม่ได้ถูกกดทับด้วยคำว่าผู้ติดเชื้อค่ะ จ๋าว่ามันเป็นโอกาสนะที่จะทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกว่าเนี่ยจะเป็นครั้งแรก ที่ U เท่ากับ U มาบอกเขาว่าเขาอะไม่ได้ต่างจากคนที่ไม่ติดเชื้อแปลว่าอะไรคะเขาเลือกที่จะป้องกันแบบไหนก็ได้โดยที่ไม่มีใครมาบอกเขาว่าต้อง1 2 3 4 5เท่านั้น
เพราะว่าทางวิทยาศาสตร์ออกมาบอกชัดเจนแล้วว่าผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับตอนที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับเชื้อ เพราะฉะนั้นอะไรกันแน่ที่ยังทำให้คุณเนี่ยกีดกันสิ่งนี้อยู่ เนาะเป็นอคติในใจของตัวคุณเองหรือเปล่า ถ้าใช่ก็อยากจะให้ค่อยๆแกะกล่องความกลัวที่คุณห่อเอาไว้แน่นๆเนี่ยออกมาแผ่ดู ว่ามันคืออะไรกันแน่ที่คุณกลัวแล้วก็สื่อสารออกมา
ในเมื่อตอนนี้เนี่ยค่ะเราเข้าใจเรื่องของ U เท่ากับ U ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจไม่ยากเลยเนี่ยนะคะว่าผู้ติดเชื้อคนหนึ่งถ้าเขากินยาต้านไวรัสแล้วเขากด viral load ได้เขาก็จะไม่สามารถถ่ายทอดเชื้อให้ใครได้เนี่ยค่ะ สิ่งนี้มันไม่ควรที่จะหยุดอยู่ ที่ เป็นสิ่งที่รู้กันในวงการแพทย์นะคะหรือเป็นสิ่งที่รู้กันในระหว่าง ผู้ให้บริการทางการแพทย์หมอพยาบาลเนี่ยค่ะกับตัวผู้ติดเชื้อเนี่ยค่ะเท่านั้นแต่ว่ามันควรจะต้องถูกขยาย ผลออกไปเนี่ยค่ะในวงกว้าง ว่าแม้แต่คู่ของผู้ติดเชื้อครอบครัวผู้ติดเชื้อก็ต้องรู้เรื่องของ U เท่ากับ U เนี่ยค่ะในแบบเดียวกันนะเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านเนี่ยค่ะได้อย่างแท้จริงอะค่ะ
เรียนรู้มีความสุขกับทุกวันทุกเวลาที่คุณได้ใช้ด้วยกันนะคะ เรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่มันแบบ มีชีวิตก็ต้องได้ใช้เนาะ U เท่ากับ U น่าจะเป็นโอกาสของการบอกว่าผู้ติดเชื้อมีชีวิตและชีวิตของคุณอะก็พร้อมที่จะ ให้คุณได้ใช้มันแล้วอะค่ะ